สวัสดีค่ะ แม่คุณสานะคะ ให้กระเทียมแห้งมาเยอะเลยค่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรทาน ทานก็คงไม่ทันนะคะ เดี๋ยวก็จะเสียซะก่อน ก็เลยคิดว่า จะเอามาดอง เก็บเอาไว้ทาน แก้มกับแกงเผ็ด หรือทานกับข้าวต้ม หรือจะเอาไปผัดไข่ ทานกับข้าวสวย ก็ไม่เลวนะคะ เราจะดอง กระเทียมทั้งเปลือกนะคะ แต่ไม่ได้ดองทั้งหัว เพราะว่าเราไม่มีขวดใหญ่สำหรับดองค่ะ เราจะดองขวดเล็กๆ เพราะฉะนั้นเราจะแกะเป็นกลีบนะคะ แต่เอาเปลือกไว้ แล้วก็ดอง เวลาทานก็ทานง่ายค่ะ ตักออกมาเป็นกลีบๆทาน วิธีทำไม่ยากค่ะ แต่ว่าต้องรอ เดือนนึงนะคะ ถึงจะทานได้ ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่า เน่าเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ มาค่ะ มาทำกระเทียมดองทั้งเปลือกกันค่ะ ส่วนผสมกระเทียมดองทั้งเปลือกนะคะ ประกอบด้วยน้ำ 200 มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลทราย 75 กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู 62 มิลค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็กระเทียม 125 กรัมค่ะ เราจะทำน้ำดองนะคะ เทน้ำตาลทรายใส่หม้อค่ะ เกลือค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ต้มจนน้ำตาลเกลือละลายนะคะ พอน้ำตาลเกลือละลายนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น ปอกกระเทียมนะคะ แกะออกมาเป็นกลีบๆค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ปริมาณ เยอะหน่อยนะคะ ถ้าดองทั้งหัวเราก็จะได้ปริมาณไม่เยอะค่ะ ปกติเขาจะใช้กระเทียม สดๆนะคะ แต่ว่าของเราไม่มีค่ะ เวลาเราดองนะคะ ก็จะใส่กระเทียมประมาณค่อนขวดนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ หัวไหนไม่สวยก็เอาออกนะคะ ใส่กระชอนเอาไว้นะคะ ผึ่งให้แห้งค่ะ ขวดที่เราจะดองล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ลวกด้วยน้ำร้อนหน่อยนะคะ พอกระเทียมที่เราล้าง ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ แห้งดีแล้วนะคะ ก็เรียงใส่ขวดค่ะ เทน้ำดองที่เราต้มไว้ให้ท่วม กระเทียมค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลาประมาณ 30 วันอย่างต่ำนะคะ ก็สามารถทานได้ หรือจะเก็บไว้ นานกว่านั้นก็ได้ค่ะ อยู่ได้เป็นปีค่ะไม่เสีย กระเทียมดองทั้งเปลือกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่รอมา 30 วันเต็มๆ ก็ได้ทานแล้วค่ะ สามารถทานแก้มกับแกงเผ็ดหรือทานกับข้าวต้ม อร่อยค่ะ ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ